อ่ะสวัสดีนะครับนักเรียนทุกคนนะอ่ะวันนี้นะครับเดี๋ยวเราเนี่ยจะมาดูกันนะครับว่าเอ่อทรงกลมท้องฟ้านะครับมันมีหน้าตาเป็นยังไงเนาะอ่ะอันนี้เป็นแบบจำลองนะครับของทรงกลมท้องฟ้าหนูเห็นไหมคะ อ่ะเห็นไหม จะสังเกตนะว่าทรงกลมนะฮะตัวนี้ที่มันครอบตัวของเราอยู่นะฮะข้างในหนูเห็นไหมเป็นอะไรเห็นหมีไหมคะเห็นหมีไหมเห็นใช่ไหมเออนะอ่ะทรงกลมที่ครอบหมีตัวนี้อยู่นะครับมันก็คือเป็นทรงกลมท้องฟ้าถูกไหมคะอ่ะทำไมหนูถึงเห็นครึ่งเดียวนะคะก็อย่างที่บอกเนาะว่าเราเนี่ยนะคะถ้าเราเป็นหมีเนี่ยเราจะอยู่บนพื้นโลกถูกไหมคะเราไม่สามารถมองทะลุลงไปด้านล่างได้นะคะฉะนั้นถ้าเราแหงนหน้าขึ้นฟ้านะคะเราจะมองเห็นทรงกลมที่ครอบตัวเราเนี่ยอยู่เพียงครึ่งเดียวนะคะเราก็เลยสร้างเป็นแบบจำลองของครึ่งทรงกลมมาให้แบบนี้โอเคไหมเวลาโลกมันอยู่มันก็จะอยู่แบบนี้นะคะมันจะเอียงแบบนี้นะอ่ะทีนี้หนูดูทิศนะคะอ่ะเห็นไหมทิศที่อยู่ข้างหน้าหนูก็จะเป็นทิศเหนือนะคะทิศที่อยู่ข้างใต้หนูนะหันหลังไปไม่ใช่ข้างใต้นะคะจะเป็นทิศใต้นะคะทิศทางขวามือจะเป็นทิศตะวันอะไรลูกตะวันออกนะคะ east นะคะ east ใช่ไหมอ่ะแล้วก็ทิศที่อยู่ทางซ้ายมือก็จะเป็นทิศอะไรคะทิศตะวันตกหรือ west นะคะอ่ะทีนี้นะคะเดี๋ยวเรามาดูส่วนประกอบของทรงกลมท้องฟ้ากันนะคะว่ามันมีอะไรบ้างเนาะ อ่ะมาดูค่ะ อันแรกค่ะนะหนูนึกภาพว่าหนูเนี่ยนะคะไปอยู่ในทุ่งลาเวนเดอร์นะคะพื้นเป็นสีเขียวเห็นไหมเป็นทุ่งหญ้านะคะที่กว้างใหญ่ไพศาลมากๆนะคะไม่มีตึกราบ้านช่องเลยนะคะหนูก็ทำไมคะมองออกไปรอบๆตัวเราใช่ไหมมองออกไปรอบๆตัวเรานะคะเราจะเห็นเหมือนเส้นนะคะที่จุดตัดขอบฟ้านะคะมันจะเป็นเส้นอยู่นะมันจะเป็นเส้นอยู่นะที่ขอบฟ้าของเราเส้นที่เราลากนะคะตามขอบฟ้าของเรามาบรรจบกันเมื่อไหร่นะคะเส้นขอบตรงนี้ค่ะขอบมันทั้งหมดเลยนะคะขอบตรงเนี้ย ขอบตรงเนี้ยนะเราจะเรียกว่าเส้นขอบฟ้าค่ะนะเส้นขอบฟ้านะคะก็จะมีลักษณะเป็น เป็นวงกลมใช่ไหมเออดำๆขอบขอบข้างนอกนะคะเป็นวงกลมนะอ่ะโอเคนะคะเป็นเส้นขอบฟ้านะ ต่อมานะคะต่อมานะถ้าครูนะคะเอาเส้นนะลากนะคะจากนะคะอ่ะจากตัวนี้นะ อ่ะ ลากจากเหนือไปใต้ค่ะผ่านหัวหนูแบบนี้ค่ะเห็นไหมลากจากเหนือไปใต้นะคะผ่านหัวหนูแบบนี้นะคะเส้นนี้เองเห็นไหมคะพอเราลากไปปุ๊บนะจากเหนือไปใต้มันจะมีการแบ่งนะท้องฟ้านะคะหรือแบ่งเป็นซีกฟ้าเนาะก็คือจะแบ่งเป็นซีกฟ้าตะวันอะไรคะตะวันตกกับซีกฟ้าตะวันอะไร ตะวันออกถูกไหมคะเส้นนี้นะคะเราจะเรียกว่าเส้นเมริเดียนนะคะเส้นเมริเดียนนะจะเป็นเส้นที่แบ่งอะไรคะซีกฟ้าตะวันตกกับซีกฟ้าตะวันออกออกจากกันนะคะมันก็คล้ายๆกับเส้นอะไร เส้นลองจิจูดใช่ไหมของพื้นโลกอะค่ะนะมันก็จะเป็นเส้นในแนวไหนเป็นเส้นในแนวตั้งนั่นเองนะคะอ่ะโอเคนะคะทีนี้ต่อมานะคะเอาใหม่ค่ะครูไม่ลากแบบนี้แล้วนะคะถ้าครูลากเส้นแบบนี้ค่ะนะลากเส้นแบบนี้นะ อ่ะลากแบบนี้นะคะปึ๊บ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 นะคะแบบนี้นะอ่ะ อยู่แบบนี้ค่ะ เส้นแบบนี้นะคะเส้นแบบนี้นะเห็นไหม จะมีแนวผ่านอะไรคะผ่านทิศตะวันออกนะคะนะผ่านมาตามอะไรเอ่ยทรงกลมท้องฟ้าใช่ไหมแล้วก็ผ่านมาสู่ทิศตะวันตกถูกไหมคะอ่ะเส้นนี้นะคะเราเรียกว่าอะไรรู้ไหม เราเรียกว่าเส้นศูนย์สูตรฟ้าค่ะเส้นศูนย์สูตรฟ้านะคะซึ่งเส้นนี้เองนะคะมันจะมีแนวขนานนะคะกับเส้นศูนย์สูตรของโลกเราก็คือ equator ถูกไหมคะ อ่ะแต่อันเนี้ยนะมันอยู่บนทรงกลมท้องฟ้าเนี่ยเราก็เลยเรียกว่าเส้นศูนย์สูตรฟ้านะคะเส้นนี้นะคะมันก็จะแบ่งเหมือนเหมือนกับเส้นศูนย์สูตรบนโลกอะค่ะหนูจะเห็นเนาะว่ามันจะแบ่งเป็นซีกบนกับซีกใต้นะคะถ้าเป็นเส้นศูนย์สูตรบนโลกเนี่ย มันก็จะแบ่งเป็นซีกโลกเหนือกับซีกโลกใต้ถูกไหมคะแต่พอมันเป็นเส้นศูนย์สูตรฟ้านะคะมันก็จะทำการแบ่งเป็นซีกฟ้าเหนือใช่ไหมกับแบ่งลงมาเป็นซีกฟ้าซีกฟ้าใต้นั่นเองนะคะซึ่งแน่นอนว่าโลกของเรามันจะเอียงๆแบบนี้นะคะเพราะฉะนั้นเส้นเวลามันแบ่งเนี่ยมันจะดูเหมือนว่าเฮ้ยมันค่อนไปทางใต้นะ มันจะดูเหมือนว่าค่อนไปทางใต้นะคะเหมือนกับว่าพื้นที่ในบริเวณแถบซีกฟ้าเหนือเนี่ยมันจะดูเยอะกว่านะคะเพราะโลกเราเอียงทำมุมไงนะเส้นนี้มันก็จะเฉียงเฉียงไปหน่อยนะคะมันจะไม่ได้ตรงเป๊ะๆนะเออโอเคไหมคะ อ่ะโอเคนะต่อมานะคะสิ่งสุดท้ายที่หนูต้องรู้จักนะคะเกี่ยวกับทรงกลมฟ้านะคะอ่ะสิ่งที่หนูต้องรู้จักสุดท้ายเลยนะคะก็คือจุดตรงนี้ค่ะหนูเห็นไหมลูกจุดตรงนี้ อ่ะจุดนี้นะคะมันคืออะไรคะมันเป็นจุดที่อยู่เหนือ หัวของหมีพอดีเลยเห็นไหมเนี่ยหนูดูดีๆนะมันเป็นจุดที่อยู่เหนือหัวหมีพอดีนะคะ จุดนี้ถ้าเกิดนึกไม่ออกหนูก็ทำไมคะยืนแล้วหนูมองขึ้นไปข้างบนนะคะมองขึ้นไปข้างบนนะคะเป็นจุดที่ตรงกับหัวหนูพอดีเลยนะคะแล้วก็มาสัมผัสกับทรงกลมท้องฟ้าตรงนี้เราจะเรียกว่าจุดซีนิตนะคะหรือจุดจอมฟ้านั่นเองนะคะจุดจอมฟ้าหรือจุดเหนือศีรษะหรือจุดซีนิตก็ได้นะคะเป็นภาษาอังกฤษนะ อ่ะโอเค นี่ก็เป็นส่วนประกอบนะหรือองค์ประกอบของทรงกลมฟ้าที่เราต้องรู้จักกันก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้ในเรื่องของการหามุมทิศนะคะ แล้วก็การหามุมเงยนะสำหรับการบอกตำแหน่งของวัตถุต่างๆบนท้องฟ้านะคะ หนูจะเห็นไหมเดี๋ยวมันจะมีดาวโผล่ขึ้นมานะคะ ดาวนี้ดาวนี้นะคะ เราจะบอกว่าเอ๊ะดาวเนี้ยมันอยู่ตรงไหน ดาวนี้อยู่ตรงไหนนะฮะจะบอกอย่างไรนะฮะเดี๋ยวเราไปติดตามกันต่อนะ โอเคนะครับ